สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิ พอดี ไปงานผูกแขน หลานสาว ก็เลยได้ ได้เส้นขนมจีนมาเส้นข้าวปุ้นมาพี่น้อง ลวกไว้อย่างดี ได้มาแล้วเลยเลยสิ สิมายำขนมจีนให้ปันกินพี่น้องโอ้ยลืมอันนี้ลืมกะละมังมีแต่ลืมพี่น้องเอ้ย ยำขนมจีน พอดีได้มากันเลย สิยำขนมจีนให้ปันกินพี่น้องเนี่ย เส้นข้าวปุ้นเนี่ยกำลังอายทวดๆอยู่ ฮ้อนๆเพิ่งลวกเส้นเมื่อกี้นี่ เพราะว่ามันรู้สึกมันยามหนาวมันอยากแข็งก็เลยเลยลวก ให้มันเส้นมันแตกออกจากกันพี่น้อง ยำขนมจีนก็บ่มีอย่างหลายพี่น้องเอ้ย มีอันนี้ถั่วถั่วฝักยาวหั่นฝอยนะครับ อันนี้ต้นหอมผักชีหั่นหยาบ อันนี้เม็ดกระถินพี่น้อง เม็ดกระถิน อันนี้ มะเขือเทศ หั่น หั่นเป็นชิ้นน้อยๆอย่างสิพี่น้อง ยับเข้าก่อน มันคือสิไก่ อันนี้มะนาวสิมีมะนาว พริกผงนะครับ เอ่อ และก็ เนื้อปลาทู ทอดก็ได้ปิ้งก็ได้มาแกะเอาก้างออกแล้วมาบี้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 ให้มันให้มันอันนั้นจักหน่อยพี่น้อง แล้วเราก็ นี่แหละบ่มีอย่างหลายแล้วก็น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องเนี่ยน้ำปลาร้านัวๆนี่ เฮ็ดหยังก็แซ่บเฮ็ดหยังกินก็แซ่บพี่น้องนี่ อย่าลืมนะครับเนี่ย คักพี่น้อง เดี๋ยวสิ ยำเนี่ยน้ำปลาร้านี่แหละยำปั่น ปั่นกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยน้ำปลาร้านี่ <coughs> อย่าลืมนะครับขายทั้งปลีกและส่งครับ ขายทั้งปลีกและส่งราคากันเองราคาถูกมากพี่น้อง ราคาถูก เพราะว่าน้ำปลาร้านี่ที่มีแต่ปลาร้าล้วนๆสิบ่มีสิบ่มีแป้งสิบ่มี ชูรสสิบ่มี ผงโกโก้ สีได้จากจากธรรมชาติได้จากสมุนไพรต่างๆพี่น้องใช้ใช้สมุนไพรมา มาเป็นส่วนผสมมี มีใบเตยใบม่อนอีหยังก็ ใส่เข้าไปพี่น้อง ผงชูรสกับบ่มี น้ำมันสิแซ่บพี่น้อง อยากให้ชิมลองเบิ่งทั้งปีกและส่งครับอย่าลืมครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สอง สอง หก เจ็ด แปด สอง หนึ่งนะครับพี่น้อง บ่แพง <coughs> อันนี้พักกินครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดหลายๆโลด ก็ได้ไปแบ่งให้พี่ให้น้องอีกคือเก่า แบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้ เป็นคน เฮ็ดกินผู้เดียวบ่เป็นพี่น้องนี่ เนี่ยจังซี่แหละ นี่ ขนมจีน เดี๋ยว ยันเส้นมันเละโพด เส้นมันสิมุ่นโพด เฮ็ดแบบนี้ดีกว่า สิเฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องเนี่ย มะนาว แต่ก่อนยันมันส้มเพราะว่าผมบ่ค่อยมักส้มครับบ่ค่อยกินส้ม นี่มะนาวน้ำ มะนาว แล้วก็ เนื้อปลาพี่น้องเนื้อปลาทูใส่ปลาทูปลาบ้านเฮาก็ได้ครับปลาน้ำจืดปลาอีหยังก็ได้ปลาข้อปลาดุกได้คือกันแซ่บคือกัน แซ่บแห้งแซ่บแห้งเนื้อปลาธรรมชาติเลยแห้งแซ่บอันนี้มันหาหายากก็เลยก็เลยเอา เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูมันหาง่าย เนี่ยอันนี้มะเขือเทศลงไปพี่น้อง นี่มะเขือเทศลงไปแล้ว อันนี้เม็ดกระถิน ยำแบบบ้านเฮาแหละครับ อันนี้ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวหั่นฝอย เนี่ย โอ้สิหลายได้นี่บ่น้อยได้นี่ นี่ถั่วฝักยาวหั่นฝอย อันนี้พริก พริกพี่น้อง พริกผง พริกผง บัดนี้น้ำปลาร้านัวๆ ใส่ ใส่น้ำตาลจังหน่อย น้ำตาลนิดหนึ่ง ให้ได้รสหวาน นี่น้ำตาล อันนี้ ชูรสนิดนึงพี่น้อง ง่ายๆพี่น้องยำขนมจีนเนี่ย น้ำน้ำน้ำปลาร้านัวๆนะครับพี่น้องนี่นี่นี่เทลง น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้ลอง นัวอีหลีแซ่บอีหลี เนี่ยน้ำปลาร้านัวๆ อย่าลืมนะครับเนี่ยคนเข้ากันบัดนี้ คนเข้ากัน ยำขนมจีน ต้นหอมผักชีครับพี่น้องบาดนี้เส้นขนมจีนลงบาดนี้ เส้นขนมจีนลงไป ต้องใส่สีจางพี่น้องเอ้ย เส้นขนมจีนก็แซ่บๆเหนียวๆคักๆซะ จางแน่ เนี่ย ยำขนมจีนพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆอู้แซ่บคักเด้อโอ้จะแม่นเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม ชิมมันก็เด้อ ที่ได้ใส่ส้มอีกซะบ่ เนี่ย แซ่บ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  ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง อย่าว่าเด้อใส่เม็ดกระถินอีก ใส่ให้หมดเลย ใส่ เนี่ย ต้นหอมผักชี นี่ น้องเอ้ยคักแท้ คักแท้แซ่บ เนี่ย ลองเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยคันได้ป่าน้ำจืดพี่น้องป่าบ้านเฮา ป่าธรรมชาติมาใส่ขึ้นแซ่บ คักคักคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ว่าเป็นตาแซ่บซ้ำใดเป็นตากินซ้ำใด อืม นี่พี่น้อง ตาแซ่บคัก นี่ คักบ่ ยำขนมจีนพี่น้องนี่แหละ แซ่บคัก อืม อืมแซ่บเลย โอ้ย จะให้ โทรศัพท์มีกลิ่นอย่าให้กลิ่นมันออกเลย โอ้ยคักอืม อืม อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้านัวๆแซ่บอีหลีเด้อ ที่บอกให้ เบิ่งนี่ อืมอืม ก็อยากได้เนื้อป่าบ้านเฮามาใส่ อืม อืม เออกินกันนึงพี่น้องแซ่บ พอดีไปได้เส้นขนมจีนได้เส้นข้าวปุ้นมาเลย กินฮอดกินฮอดพี่น้องกันเลยทำมาเฮ็ดให้เบิ่ง ยังเหลืออยู่เส้นขนมจีนนะ เพราะว่า เขาเอาให้หลายเติบ การตาผูกแขน เขาเลยเอาให้ เขาจะเอาน้ำให้ก็บ่เอาบ่อยากได้น้ำ คือเห็นข้าวปุ้นก็เลย คือ คือว่าโอ้ต้องยำอยากกินยำแล้วข้าวปุ้นใส่น้ำก็กินมากินมาเรื่อยๆอยู่ อืม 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 ก็เริ่มคุยแซ่บ แซ่บแบบครับ ลืมมาคุย จะลืมนะครับพี่น้อง น้ำปลาร้านัวนัวนัวอีหลีแซ่บอีหลีเนี่ย ตักอีกแล้วหมดแล้วตักอีก อืม เนี่ย แซ่บคักเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆปราศจากสี ปราศปราศจาก สารกันเสีย ปราศจากผงชูรส มีแต่ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง น้ำตาลกับน้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวใส่แล้วก็ กระเทียมดอง กระเทียมดองเอาน้ำน้ำน้ำแน่ หัวหัวกระเทียมแน่ ต้มใส่กัน แล้วก็สมุนไพรริมหัวหั่นเก็บมาเฮ็ดพี่น้องเอาเก็บมาใส่ เพราะว่าเตยกระปุกกระปุกอยู่บ้านนี่ใบเตย ใส่ดับกลิ่น กลิ่นมันสิบ่บ่แห้ง ทั้งที่ตอนยังบ่ต้มนี่โอ๊ย ถ้าพี่น้องได้กินพี่น้องสิบ่อยากเพราะว่ามันเป็นปลาแดกปลาแดกนัวปลาแดกโน่งปลาแดกนัวที่ที่เขาเจ้าใส่ตำมะฮุ่ง กินนั่นล่ะ ใส่ตำมะฮุ่งปลาแดกนัวๆนั่นแหละครับ เอามาเฮ็ด บ่มี สารเคมีไม่มีเลย ปลาร้าปลาร้านี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับปลาร้าปลาร้าล้วนๆแล้วก็ที่เหลือก็คือนี่แหละพวกนี่แหละพวกสมุนไพรต่างๆน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลกับน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลแดงก็บ่เอาน้ำตาลอ้อยก็บ่เอาน้ำตาลมะพร้าวมันสิหอม น้ำตาลมะพร้าวมันสิให้ความหอมนะ ปลาร้านัวนัว พี่น้อง สูตรของผมเองครับพี่น้อง ถ้า อยากให้ซิมเบิ่ง ขายทั้งปลีกทั้งส่งพี่น้องทั้งปลีกและส่ง อยากเฮ็ดให้เบิ่งหลายแต่นานนั่นแหละอันนี้ก็ได้ แต่ว่า ยังบ่ได้โอกาส พอดีมื้อนี้ก็ ตอนแรกว่าสิไปซื้อเส้นขนมจีนอยู่ พอดีได้มาจาก บ้านหลานสาวก็เริ่มเอาเลย แซ่บพี่น้องเอิ้ม อืม แล้วก็อย่าลืมพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนี่ยเด้อ เพื่อ เป็นกำลังใจและที่ได้ เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ส่วนมากก็สิเป็นคลิปอาหารคลิป ตามวัดตามว่าประมาณนี้แหละพี่น้อง ประเพณี ประมาณนั้น อืมแซ่บครับ ไม่ต้องกินข้าวก็ได้พี่น้อง อิ่ม อืม อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เออไม่ได้กิน อืมอืมเสียดายอยู่อืมแซ่บ อืม อืม เสื้อมักต้มกับบีบมะนาวหลายๆ แต่ผมบ่ค่อยมักส้ม บ่ค่อยกินส้ม อืมคือหลายใช่ปะ มันเฮ็ดละเฮ็ดน้อยบ่เป็น เฮ็ดละเฮ็ดหลายโลด อย่าลืมนะพี่น้องเด้อซ้อยๆกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ต้องทำอาหารและก็อย่าลืม เน้นที่สุด ปลาร้านัวๆนะครับพี่น้อง ราคาเป็นกันเองคุยกันได้ทั้งปลีกทั้งส่ง ขายพี่น้อง แซ่บอีหลีเพราะปลาร้าไม่มีสารกันบูดไม่มีเคมีอะไรทั้งสิ้นมีแต่ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง ชูรสกับบ่มี แป้งมันกับบ่มีแป้งกับบ่มี เอ่อ โกโก้กับบ่มี แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เอาเอาไว้ตามนี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับสวัสดีครับ